สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวอีสานได้ นี่เลยจ้า แกงเห็ดจ้าพี่น้อง แกงเห็ดผึ้งสาวอีสานเขา ไปเลาะเบิ่งได้มาโลสองโลจ้าพี่น้อง กับตับหวานจ้า ตับงัวจ้า ตับลวก พอหวานๆนี่จ้ากระปุงเฮ็ดลาบ ลูกโดดจ้า ผักก็มีหลายแนวพี่น้อง หลายคัก บักเขือ สลัด ข้างใต้พี่ก็มีจ้า ผักแป้น ต้นหอม แรดิส อยู่ทางใต้พุ่นจ้า เดียวบ่เห็น มาจ้า พี่น้องกินกับสาวอีสานจ้า ก่อนกินก็อย่าลืมนะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจสาวอีสานทำคลิปต่อไปนะจ้าเนาะ มาจ้า กินกันเลยจ้า มาค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นก็ซดน้ำก่อนเนาะพี่น้อง แกงเห็ดผึ้งพี่น้อง เดี๋ยวสาวอีสานสิลงคลิปให้เบิ่งนะจ้า ไปเก็บ ทั้งเก็บทั้งแล่น ไปคราวเดียวฝนไล่พี่น้อง ฝนตกได้กลับ เบิ่งจ้า ดอกเห็ด ข้าวเหนียวเป็นกระติบฮ้อนๆจ้า มาค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาค่ะ แซ่บๆกับสาวอีสานจ้า เข้าติดมืออีกแล้วจ้าบาดนี้ ตับหวานพี่น้อง อืม แซ่บจ้ะ ลูกโดด ดอกกุหลาบ แซ่บพี่น้อง ตับหวานกับหวานจ่วยๆ มาจ้า คำใหญ่ๆ เข้าไปยังยังติดมือพี่น้องละเบิ่ง ปานว่ามือคนดูคนมันเนาะ ติดมายุ่มยุ่ยปานว่าเพิ่นเฮ็ดเวียก <laughs> เขาติดมือเพิ่นว่าคนเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะ สาวอีสานคือบ่ได้เฮ็ดอิหยังละเวียก ติดมือดีให้เหลือเกิน กระเทียมจ้ะ ยำกรอบๆดีดีจ้ะ ผักแป้นก็มีพี่น้อง จ้ะ อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง จะลวกโดนนะจ้ะลวกพอสะดุ้งไง ถ้าลวกโดนสุกคักมันสิแข็งไหมพี่น้อง กินกับบ่คู่ผักมาหลาย อืม ฮ้อนพี่น้อง เฮ้ย แซ่บหลายจ้ะ ไม่แต่น่าแซ่บๆจักสิกินหยังแน่เนาะพี่น้อง ข้าวมื้อนี้ก็รู้สึกว่าติดมือดีดี คำใหญ่ๆโลดนะพี่น้องมันจั่งอิ่มเร็ว อ่าแซ่บ แซ่บแกงเห็ดพี่น้อง ดอกจ้ะ ดอกเห็ดเผิ่ง ดอกกำลังหวานๆพี่น้อง คุยตับหวานมันหมดพี่น้อง